หวานฟินจัดเต็มครบรสไม่แพ้ที่ประเทศไทยเลยค่ะสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ที่ล่าสุดได้บินลัดฟ้าสู่ฮ่องกงค่ะ เพื่อเข้าร่วมงานคอนเสิร์ต ZeeNuNew First Concert ที่ฮ่องกงในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ บอกเลยว่างานนี้แฟนๆ มีความประทับใจกลับบ้านไปอย่างแน่นอนค่ะฮ่องกงหวานฉ่ำมากๆ คลิปนี้ก็ขอรวบรวมภาพบรรยากาศความน่ารักของทั้งคู่มาฝากแฟนๆ กันค่ะ
อย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยก็แล้วกันแค่บอกรักแค่บอกรัก
แมวอ้อน 撒娇的小猫。
อันนี้ท่าอะไรดีฮะเอาท่านี้เลยเหรอหนู
这边要做什么动作好呢？
ทางนี้มากดีกว่า
Is my boss
是我 老板。
C E O and Global Brand Ambassador
ก็คือจริงๆแล้วผมเป็นเจ้าของครับ
其实我才是老板，
เพราะว่าใส่บ่อยกว่าเจ้าของแบรนด์อีก
因为我穿的比真正的品牌老板
หรือว่าหนู
还常穿。
ไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าเหรอส่งจุ๊บหน่อย
友们，我们做什么动作好呢？来帮我。
ถ้าอะไรดีนะ
ท่าอะไรดีครับ
做什么动作好呢？
นี่ไงท่านี้ไงเนี่ยหน้าหนูเห็นไหม
อ๋อ ถ้าอะไรเอ่อแมว
แมว
猫咪，
มามี
猫咪，
แม่หนูเหมือนเด็กแรกเกิดเลย
你好像小婴儿哦，
เหมือนแมวไหม
像小猫咪吗？
เหมือนอะไรก็ไม่รู้
คอนเสิร์ตนี้คือโชว์แบบการแสดงของแมวกับหมา
我们今天这演唱会是来表演小猫咪和小狗狗的，是吗？
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้บ้างยังไม่ได้คุยกันเลย
ตรงนี้ดีกว่า
And I'm feeling
Be a savage, who would have thought it turned me to a savage? Rather be tied up with calls in the strings. Round, shake like a lemon. Like I is up in the sky, the way me sending a tone from me. I don't mean to brag, mean I mean I put it in the bag. When you see them rise, they say to
คงไม่เคยกันเลยกับเราพร้อมกัน อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น
ผิดพลาด
这样这样หานโอเคไหม โอเค ครับ
那是什么东西呢？我们要给他
หนึ่งสองสาม
展示给粉丝朋友看。
เอา ไม่ใช่
等一下，不是。
นี่ไง
嗯。
อันนี้คือ ring
这个是，
ใช่ครับมันเป็นแหวนคู่ของเราสองคนครับ
这个是戒指，是我们两个的对戒。
มันเป็นยังไงแหวนนี้มันมีอะไรที่ต้องโชว์หนู
对戒，这这副对戒有什么要让大家看的呢？
ทุกคนมีแหวนเหมือนพวกเราไหมครับ
大家也都有戒指吗？
没有那怎么办呢？哎哎โอเคแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าเรื่องแล้วครับในวันนี้เรามีแค่
我的身体里面。
โอเค อืม เฮียก็รู้สึกว่าน่ารัก
那我会觉得很可爱啊，
แล้วก็รู้สึกว่าร้องเพลงเพราะมาก
然后唱歌又特别好听，
เฮียก็จะร้องเพลงให้แฟนๆฟังทุกวัน
所以我可能就会呃每天都唱歌给粉丝朋友们听。
แล้วที่สำคัญ
而最重要的是，
เฮียก็จะทำตัวน่ารักไปวันๆ
我每天都会这样一直保持着这最可爱的样子。
ไหนทำตัวน่ารักให้ดูหน่อยครับ
อื
哪里哪里，我看看你可爱的样子是怎么样呢？
ม
ไหนน่ารักแบบไหน
哎，
โอ้
怎么可爱法呢？
เอา <laughs> 比我更可爱呢。 <laughs> เป็นแมวม่วงเหรอ
อ๋อเสื้อม่วงพอดีหนู
是紫色的猫咪吗？
ได้
啊，可以啊。
เพราะว่าบัญชีหนูก็คือบัญชีเดียวกับเฮีย
因为你的账户就是我的账户是同一个。
งั้นต่อจากนี้ไป
那接下来呢，
หนูก็บริเขาเรียกว่าอะไรหนูก็บริหารการเงินให้ด้วยครับ
就好好的一起管理我们的这个金钱吧。
ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกันไม่พ้นวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมารักฝังตรึงใจในหัวใจยังตรึงหาแม้ไกลจนสุดฟ้ายังคงรอพบเธอใฝ่หาคิดคำหนึ่งนานเท่าไรยิ่งสั่นไหวเมื่อเธอจึงห่างไกลดวงจากลาหายไปไม่กลับคืนมา จำฉันได้ไหมจำฉันได้ไหม
ขึ้นใช่โอ้โห
พูดไทยชัดกว่าเฮียอีก
哇，大家的泰文说的都比我好呢。
แอบไปเรียนภาษาไทยกันมาใช่ไหมเนี่ยครับ
你们都偷偷去上了泰文，猪脚也好好吃。
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ขาเฮียขาหมู
不是，是猪脚，不是鱼的脚。
ใครจะกินขาเฮียเรา
谁要吃鱼的脚啦？
ใช่ขาหมูแล้วก็แบบว่าเป็ดย่างเอ้ยเป็ดย่างเป็ดเป็ดปักกิ่งใช่ไหมอร่อยมาก
然后还有
เป็นแบบเออเป็ดย่างอ่ะใช่อร่อยมากเลยครับอิ่มมาก
北京烤鸭，真的好好吃，吃的好饱呀。
ตอนนี้หนูอยากมีจริงๆใช่ไหม
บอกเมินภาคเรามาหนูถามว่าเราอ้วนหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่เลยไม่อ้วน
沉默年代，过去不改，在遥远的将来之外，你是否还在？今生何来，生死难猜，用一生遥远的相爱，我送你离开天涯之外，生死难猜，用一生去等待。
ครับ
Angel
还没有到那一个部分。
My cat
ไม่เห็นเหมือนแมวตรงไหนเลย
Is a ขนแมวอยู่นี่ไง
哪哪里有像猫啊？哦，这里有像猫毛呀。
This is July.
จุลายผมไม่หาคาดมาถามว่าเราดูดีมาเราดูดี
ดูดีมาก
但我有一个教我发音的老师。
ถ้าออกมาไม่ดี
如果呃我发音不是特别标准的话，
แปลว่าเราซื้อสอนผมไม่ดีครับ
那就代表我的老师可能教的不是特别好。
นี่
นี่
师傅领进人
师傅领进人
修行在个人呐。
เหมือนเหมือนมีเวทมนต์อะไรสักอย่างเมื่อกี้หนูเสกให้เฮีย
ไม่ใช่ความผิดหนูนะ
怎么感觉？
ไม่ใช่ความผิดหนู
怎么感觉刚刚好像有一个什么魔法？你施了什么魔法对着我吗？那那也不是 Nunew 的错吧？
นักเรียนคนนี้นักเรียนคนนี้มีหนึ่งคำหนึ่งประโยคที่เตรียมมา
呃，我这一位学生呢，其实也准备了一句话，
ไหนฟังหน่อยสิครับ
什么话呢？来说说看呀。
最帅的人是你的。
嗯，
ภูเขา อ้าวผมไม่เข้าใจหรอ外导演
是你的，
是你的
你呢？你看吧，
เออหนูคิดว่าเฮียแปลที่หนูพูดอะซนๆไม่ออกเหรอ
你觉
ถ้าเฮียพูดจบประโยค ทุกคนส่งเสียงกรี๊ดให้ด้วยครับ
你觉得我刚刚讲的，然后让孙孙们听不懂了是吗？
对对
那等等一下我说了什么，请大家要尖叫上来好吗？
他听懂นะครับ
为了我被封杀，小小的手掌，厚厚的，你总能平复我不安的夜晚。不甘心的梦想，有谁能把你藏离我身旁？你是无比的愿望。小小的手掌，大大的力量。
이름은 뭐야
ฉันไม่ใช่ที่รักแค่ฉันได้รักต่อมันได้ที่เธออยากรักแล้วเธอก็รักต่อ
หนูไงหนูอยู่
แต่วันนั้นเราอุ้มท่านี้ไม่ใช่หรอ
但上一次是这个姿势不是吗？是这样子抱的不是吗？
หนูจะเอา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่ได้ซ้อมมานะ
等一下哦，这里我们没有排练过的。
อยากให้ทำเหรอ
想要我们这样子做呀？
แต่มันก็ไม่น่า มันก็ไม่น่ายากนะหนู
但其实也没有很难，对吧？
อ่าอ่าอ่าลองดูก็ได้
หนูก็ไม่ต้องเอ็นเยอะ
好好好，试一下，试一下。
แต่อาจจะไม่สวยนะครับไม่ได้ซ้อมมา
啊，可能不会太好看啦，因为没有特别练习嘛，这一次。
ปวดหลังอ่ะ
腰好疼啊！
<laughs> อูเพียวเลี่ยมบ้าไม่ได้ซ้อม
没有没有排练了，没有练习了。
หันหลัง
Ever as before and ever just extra. Being discreet and friend, finding you can change. So as oh extra, beauty and the beast.
ฉันก็เลยต้องติดติดเธอดีให้ฉันสั่น ทำไงดีเธอทำไงดีเธอก็คงไม่ฟัง
Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
โอ้ยยังมีด้วยเหรอ
还有蛋糕呀。
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to my angel.
ขอบคุณครับ
谢谢。
ครับซีซี
น่ารักมาก
好可爱啊，蛋糕！
ไปเตรียมกันมาตอนไหนเนี่ยไม่เห็นรู้เลย
你们是偷偷什么时候去偷偷准备的呀？
เราได้เตรียมไหมครับ เราไม่ได้เตรียมใช่ไหมทุกคน
我都不知道。
แฟนๆแฟนๆเขาอยากจัดคอนเสิร์ตให้หนูด้วย
น่าจะ
是粉丝朋友鼓励
เอา
สำหรับคอนเสิร์ตจากทุกคนแต่เฮียเป็นตัวแทน
嘛？然后这是大家要给你鼓励的一个，对于演唱会要给你鼓励的方式。那我是大家的代表，
อ่า
Fighting Fighting
加油加油！
ได้อยู่แล้วได้อยู่ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
希望大家可以给นุนิว多多鼓励打气。
เขินนะเนี่ยไม่ได้ไม่เขิน
哦，有点害羞了呢，不是说都不会害羞的呀。
โอเค
หนูเรามา
เอาเถอะ
take a photo กันดีกว่า
那
ตัวหนักอ่ะ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณแฟนๆที่มาในวันนี้มากนะครับผม
谢谢所有今天来到这边的粉丝朋友们。
今天非常感谢大家นะคะ希望大家会很开心นะ
หวังว่า หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับในวันนี้
希望大家今天都，
ขอเสียงให้ทีมเบื้องหลังทุกคนหน่อยครับ
请大家给幕后团队一个掌声、尖叫声。
ขอเสียงสำหรับทุกคนที่มาในวันนี้ด้วยครับ
也请给自己一个，
ขอเสียงให้ซีนุนิวด้วยครับ
就先和大家说声再见了。
中国，下次再见。
中国三句再见。And 我爱你。เก่งมากวันนี้
今天表现得非常棒哦，
เดี๋ยวเจอกันนะครับผมทุกคน
大家我们下次再见。
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ